สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญดีเหรียญดังที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเทวดาขี่สิงห์ของหลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ ศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง เหรียญนี้ออกแบบได้ สวยงาม ลงตัวขนาด พอเหมาะ เป็นรูปเทวดาขี่สิงห์ ข้างหลังเป็นยัน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อสาครและสายหลวงปู่ทิมต่าง เสาะแสวงหา มาไว้บูชา เพราะเป็นเหรียญที่สวยงาม พิธีดี ประวัติการสร้างชัดเจน ราคายังไม่แรงสามารถจับต้องได้ เป็นเหรียญที่ทุกคน ไม่ควรมองข้าม ถ้าใครพบเจอที่ไหน สามารถหาสะสมไว้ ไม่เป็นภาระลูกหลานในอนาคตข้างหน้า แต่ก่อนจะเก็บสะสมต้องศึกษาให้ดีด้วยนะครับ เพราะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระผงหรือว่าเกจิไหนๆต่างก็จะทำของเก๊ของเสริมออกมาทั้งนั้น ผู้ที่ชอบสะสมต้องศึกษาให้ดี ดูให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ เช่าหามาไว้บูชาสะสมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ